การเทเป๊ปซี่ลงไปเลย
โดนโตน้อง
แบบนี้เลย สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ หลังจากที่ เราได้กุ้งมาแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ บอกเลยเลยว่าตัวบักเอฟเลย ตัวใหญ่มาก ครับ
อืม อ่ะตรงของน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
คือ
ไม่อ่านมาแล้ว สิเฮ็ดดีบ่มื้อนี้ นี่ครับ นี่ ให้เฮา
เออ
บ่ได้แช่โซดานะครับเฮา แช่เป๊ปซี่นะครับ
อาหารน้ำแข็งไปเลย เด็กขี้เหรอ
เนี่ย การเทเป๊ปซี่ลงไปเลย
โดนโตน้อง
แบบนี้เลย
น้ำแข็งปะ นี่หาน้ำแข็ง
แบบนี้เลย
อันนี้ของแข็งยังไม่มี นี่น้ำแข็งมา
แล้วก็น้ำแข็งนะครับ
น้ำแข็งคัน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  น้ำแข็งมา
ถ่ายช่วงแกะกุ้งให้เบิ่งครับ มัน เบิ่ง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 บ่นี่อ้วน ครับ
ครับ หนูดูดูเนี่ยนี่ตรงนี้ตรงตรงดมนี่ตรงกว่านี่หนักกว่าตรงนี้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ให้มันเย็นก่อน แซ่บครับ ตามสวัสดี หนึ่งสองสาม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ อ้าว โอ้โหยังไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ มื้อนี้นะครับอ่า แบตแบต แบตยังไงอยู่ โดนไลน์เซ็ตโดนไลน์ครับมื้อนี้ครับ มี ซาซิมิกุ้งนะครับมื้อนี้ ที่แรกว่าสิตำน้ำจิ้มนะครับตำมาทันครับเลยได้
น้ำไม่กันนี่ได้
ได้เลยน้ำแบบนี้มา ได้คือกันครับ ได้คือกัน บ่ต่างกัน
น่าจะกัดกินนะ น่ากิน เอา ถึง ไม่ถึงนี่
อือหือ
นะ นี่น้ำ
น้องจะทำอะไร หืม น้องจะทำอะไร พ่อถามก่อน เอา อร่อยไหม
อร่อย
น้องกินอีก ปัญหาเกิดครับ บ่ได้
มันกินน้ำ กินได้ใช่ชีไหม
ปัญหาตอนนี้คือมันบ่ work ครับ กินกับน้ำสุกี้ ว่ามันหยิบน้ำซีฟู้ดมาบ่แม่นมาฮอดบ้านมาหยิบเบิ่งเอ้า สุกี้ <coughs> เขาก็เลยเปลี่ยนแผนครับ
คุกกี้เนี่ย
เป็นลวก
เอาคุกกี้ไหนอ่ะ
เอาเป็นลวกดีกว่า
ฮะ
ลวกเลย เปลี่ยนแผนครับ กุ้งจนไอ้เช้าเย็นเบิด เอาสิมาลวกโดยน้ำร้อนนะครับ แบบนี้เลย บ่สามารถที่จะกินแบบนี้ได้นะ
เออ ก็เหรอ
แบบนี้ก็น่าใช้ได้เลยครับนี่ อุ้ยฮ้อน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  โอ้บ่สุกคือยังน้อยนะครับนี่ บ่สุกคือยังน้อย <laughs> ผิดแผนนะครับ
หวานหรือเปล่า
ซื้อซื้อน้ำจิ้มไป จับผิดจับขวดมาผิด มาหนาเลย บ่สุกคือยังน้อย
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
อืม จ้ะ จับเบิ่ง โอ้สุกเลยครับ สุกเลยล่ะนี่ อ่ะ เบิ่งจะได้สุกเลยนี่ สุกเลยล่ะ ไป เอาไปต่อกันเลย <laughs> เรียบร้อยครับ เป็น เป็นลวนลวนกุ้ง
ทำไม
สุกแล้ว สุกแล้ว
อยากกินอ่ะ
กินสิ
กินได้เลยไหม
ใช่
ว้าวหนูยังหนูยังไม่กินเลย
เป็นลวนกุ้งนะครับ
ป๋าอร่อยนะป๋า
เป็นลวนกุ้งไปเลย
อร่อยมากเลยนะป๋า
ครับ
อร่อยอร่อย
ชุก
ถูกแล้วต้องถูก ถูกกว่าจึงไม่ถูก
กุ้ง ใส่ใหญ่นะครับเปรี้ยวมาก
อาแก้ว
ไม่อันกันสุดยอดเลย กุ้งใส่ใหญ่เลย
แม่หนูชอบมากๆบอกแล้วขอแซวว่านะ
อืม ผิดพลาด <laughs> ผิดพลาดอย่างไงหลวงเลยกิน สดสดแซ่บๆเลยวะ
เขย่า
เปรี้ยวมากเนี่ย ใส่กุ้งขาวแพงสุดนะครับ อันนี้แพงสุดแล้ว พอสิมันแซ่บๆเลยวะ อู้ง่ายเองเลยนะ
เอาแก้วมากิน
โลนึงประมาณ ยี่สิบ ตัว
แก้วฮะ
มันหนาครับยี่สิบ รอบหนาวไหมรอบหนาวไหม รอบนี้ผ่านยังสูงเลย
โย่
อยากให้ไป <coughs> กินยังคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะจัดให้
ชนแก้วกัน ชน
กินเนาะ
เอานี่หนูหนูไปเติมน้ำมา
อ๋อ ถามข่าวถึงไอ้จานะครับจาปาชิมจาพิชา ทักเราไปแล้วบอกว่าเราขับรถอยู่ ขับรถจะเป็นอาทิตย์แล้วนั้นเรายังไม่ตอบกลับมา ขับรถเป็นอาทิตย์เลย
แล้ว เอ๊ะ
อืม ไงครับโอ้
เอาเอาแถว มาฮะออนไลน์เนี่ย
มันละลายหมดแล้ว
เขาเป็นน้ำใช่ไหม อ๋อ ดูกุ้งป๋า มาดูดีดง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 
ติดลิขสิทธิ์ตลอดร้องเพลง
ร้องเพลงดีดงดีดงไง
ได้
ดีดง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 
ใหญ่แห้งนะครับ ผู้ใดใช้กล้องถ่ายคลิปอีหยังก็ทักมาเนี่ยทักมาแชร์ประสบการณ์นะครับ
มีน้ำเหรอ
อยากอยากได้กล้องถ่ายมันสวยๆอันนี้โทรศัพท์นะครับ Oppo มันก็สู้กล้องบ่ได้ครับกล้องมันสิสิละเอียดกว่าขึ้นกว่าโทรศัพท์อีกหน่อยนึง
คน ดีดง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 
แต่ว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ ปรับฮอด สี่ เค ได้แต่ว่าแอปตัดต่อบ่รับ TikTok ก็บ่รับนะ สี่ เค
อ๋อ
ต้องต้องแปลงไฟล์ครับถึงจะรับ
โอ้โห ไป มามาตัวเองเอามาเอาตังตังตกอ่ะ มีโซล่า
นี่ครับแซ่บอยู่เด้ ซีฟู้ดก็น่าจะแซ่บอยู่ หยิบมาผิด
ใช่ไหมใช่ไหม
แซ่บมากเลย
โอ้ยทำไมแช่แบบนี้นะเหนื่อยหนุ่ยกินแช่เอา ดู ว้าว อืม เผ็ดจริงอยากกินเข้าไป มันเป็นชุด
ใบอันบอยู่ละ ต้องเฝ้าท้ายครับ
ก็ครับ มันแบบนี้ ก็ครับ
หืม
ทำยังอยู่ อยากกินลูก หนูแต่งหน้าไปแล้วหนูหนูว่า ไม่จะ บอลบอล อ่ะหนูอ่ะหนูแม่ไม่อยากให้เรากินด้วยน่ะ เผ็ดเผ็ดไม่เอาไม่เอาเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ผิดพลาดอย่างไรแรง คลิปนี้ผมหัวสิลงวะ
อ่ะน้องนี่นี่นี่
ไม่ไม่ไม่ อ๋อที่แรกว่าสิลง
แล้วนี่หนูหิวน้ำหิวน้ำของน้อง
ที่แรกว่าสิ เฮ็ดซาซิมิโอ้ยจิ้มแซ่บๆเรียบร้อยเลย ได้
เปียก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 
น้ำจิ้มมาผิดอันครับ แต่ว่าก็พริกได้อยู่ใบลวกเอาพอกินอยู่ครับ เดี๋ยว คลิปหน้าครับบ่พลาดเดี๋ยวมา คลิปหน้าว่าจะต้มปลาดุกเอ้ย ต้มปลาดุกแซ่บๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับมื้อนี้ ผิดพลาดก็ เอาไหมนะครับสวัสดีครับโด ฝาก
ฝาก
ฝากอะไร
ฝาก
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่องน้องไบอันด้วยนะครับ
ช่องเอาแม่อะไรครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย